สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไปเจอเลเซอร์วัดระดับนะครับผมราคาน่ารักมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวใช้งานกันนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับในงาน ดี ไอ วาย ทั่วๆไปนะ ก็คือเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับผมนี่ในกล่องตัวนี้ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวเลเซอร์ระดับตัวนี้นะครับ คือผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยทำงาน ดี ไอ วาย เกี่ยวกับบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยปัญหาหลักเลยของงาน ดี ไอ วาย เนี่ยเวลาที่เราทำอะไรกับผนังบ้านเราเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราทำงานเนี่ยมันมันไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ การที่เราเนี่ยจะไปใช้พวกไอตัวเส้นระดับอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากนะครับ หรือว่าการวัดการอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน ยุ่งยากนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเจ้าตัวผนังหรือว่ากำแพงบ้านของเราจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะตั้งแต่ตอนสร้างก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเราไม่อาจทราบได้นะครับผม ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเราวัดไปเนี่ยมันก็ไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะได้ทูลตัวนึงนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าตัวเลเซอร์ระดับตัวนี้นะครับ ราคาเขาน่ารักมากนะ คือผมเห็นเนี่ยโอ้ยมีขายเยอะแยะมากนะครับสำหรับเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้ แต่ว่า เจ้าตัวร้านที่ผมได้มาเนี่ยคือร้านอื่นเนี่ยถ่านของเขาเนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบตแบบกระดุมครับ ก็คือแบตแบบนาฬิกา คือมีเจอเจ้าเนี่ยเจ้าเดียวเลยนะครับที่แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบถ่าน เอ เอ นะครับหรือว่า สาม เอ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นเลเซอร์ leveling นะครับ ชื่อว่ารุ่นว่า Pro สาม จริงๆจริงๆก็เนี่ยหน้ากล่องของเขาเนี่ยยังเป็นแบบที่เป็นถ่านกระดุมด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอตัวเจ้าที่ผมได้มาเขาไปคุยกับโรงงานยังไงนะ ถึงได้ปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นเจ้าตัวเลเซอร์นะครับอ่ะแกะกล่องมานะครับ ก็ไม่มีอะไรเลย มีเจ้าตัวไม้วัดระดับตัวนี้มานะครับหนึ่งอัน จริงๆก็แถมแบตเตอรี่มาให้นะ แต่ว่าผมเนี่ยเอาไปใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นขายปกตินะครับผมก็คือขายทั่วไปเนี่ยเขาจะมี รูเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือเอาไว้ใส่ถ่านกระดุมนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ่านกระดุมของเขาเนี่ยเออแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ่านของเขาเนี่ยจะใส่จากด้านล่างนะครับอ่ะก็ใส่ด้านล่างนี้เป็นถ่าน เอ เอ นะครับสามก้อนแบบนี้ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นอกจากว่าเป็นเลเซอร์วัดระดับแล้วนะครับ เขาจะมีระดับน้ำให้นะครับผมมีมีเป็นระดับน้ำให้นะครับ ผมก็สามารถวัดได้ทั้งแนวนอนนะครับ แนวตั้งหรือว่าแนวเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ ทีนี้ไม่หมดนะครับผมด้านข้างเนี่ยด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ จะมีสเกลนะครับผมบอกว่าเป็นหน่วยนิ้วด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นหน่วยเซนด้านหนึ่งนะครับ ก็หน่วยเซนเนี่ยวัดได้ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ หน่วยนิ้วก็วัดได้ประมาณ หก นิ้วครับ ไม่หมดแค่นั้นนะครับผมยังมีส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายเนี่ยเขาสามารถที่จะยืดออกมาเป็นตลับเมตรได้อีกนะครับโหอะไรจะคุ้มขนาดนั้นนะครับ ราคาเท่านี้อ้าว อ๋อโอเค มันไม่ยอมเด้งกลับนะครับผมก็ตามราคานะครับต้องบอกว่าตามราคานะอ่ะก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บเปิดมานี่ เราก็จะมีจะเห็นว่ามีเลเซอร์อยู่ข้างหน้านะครับเจ้าตัวเลเซอร์วัดระดับตัวนี้นะครับถ้าเปิดเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้สามโหมดนะอ่ะเห็นด้านหลังผมไหมอันนี้ก็คือเป็นเป็นโหมดแบบเส้นตัดนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะใช้เส้นอย่างเงี้ย reference นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะ เจาะหรือว่าทำอะไรเนี่ยกับเจ้าตัวแนวอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับทีนี้มันไม่ได้จบแค่นั้นครับเราสามารถที่จะกดปรับตรงหัวของเขานะครับ ถ้ากดไปด้านล่างนะครับกดไปด้านล่างเนี่ยมันจะเหลือแต่เส้นแนวตั้งอย่างเดียวนะครับผมอ่ะถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นตรงกลางก็จะเป็นเส้นตัดนะครับถ้าเกิดว่ากดแนวบนอย่างเดียวก็จะเหลือเป็นเส้นนอนพูดง่ายๆอ่ะมันหลักการทำงานของมันเนี่ยมันทำงานอยู่สามเส้นนะครับนี่นะครับก็คือถ้าเราวัดจากกล่องเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะได้ฉากประมาณนี้เวลาเราทำงานอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยข้อแตกต่างจากเจ้าตัว รุ่นที่มันเป็นถ่านกระดุมนะครับผมก็คือว่ารุ่นที่มันเป็นถ่านกระดุมเนี่ย เจ้าตัวหัวหัวข้างหน้าของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะคาลิเบรตได้เล็กน้อยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเลเซอร์ของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ตรงนะครับคุณอาจจะไปอ้างอิงจากขอบโต๊ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้ารู้สึกมันไม่ตรงเนี่ยเราสามารถที่จะปรับจากเจ้าตัวหัวตรงนั้นได้แต่ว่าเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะปรับไม่ได้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะคือตรงหัวเนี่ยมันจะแตกต่างกับเจ้าตัวรุ่นแบบนั้นสักเล็กน้อยนะครับผมอ่ะก็ ใครสนใจนะครับผมก็ลองสั่งซื้อกันได้นะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะก็สำหรับเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีขายเนี่ยเฉพาะตัวเลเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวเลเซอร์นะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นที่มีแถบแม่เหล็กนะครับผมอยู่นี้ก็คือเราสามารถที่จะไปเกาะกับเจ้าตัวชิ้นงานเหล็กนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรุ่นที่ติดกับขาตั้งนะครับผมก็คือขาตั้งของเขาเนี่ยเป็นขาตั้งเหมือนขาตั้งที่หนีบโทรศัพท์นะครับอ่ะก็คือขาตั้งเนี่ยที่ที่เขามีเนี่ยขาตั้งเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเฉพาะตรงส่วนหัวนี่มีเจ้าตัวขาเล็กๆมานะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อรุ่นนั้นมานะครับก็คือเวลาที่เราเนื่องจากว่าผมมีขาตั้งอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราไปใช้เนี่ยเราแค่หนีบเจ้าตัวเขาเนี่ยแล้วก็ไป ใช้งานนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยความยากของมันนะครับผมก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องตั้งเขาเนี่ยให้มันตรงโดยเราเนี่ยจะต้องดูจากระดับน้ำเจ้าตัวนี้เองถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าแพงขึ้นมาหน่อยนะครับที่แบบเป็นเหมือนสามขาที่ช่างเนี่ยเขาใช้ใช้กันนะครับผมก็คือรุ่นพวกนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ตรงนะครับผมมันจะร้องเตือนถ้ามันไม่ได้ระนาบนะครับผมมันจะร้องเตือนนะครับว่ามันไม่ได้ระนาบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้งานแบบนี้นะครับผมอ่ะคุณก็จะต้องหนึ่งก็คือคุณต้องเล็งให้เจ้าตัว อันนี้เนี่ยมันตรงก่อนนะครับซึ่งถามว่าการใช้งานเนี่ยมันใช้งานสะดวกไหมคือผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเส้นแนวตั้งแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ เจ้าตัวระดับแนวนอนเนี่ยสิ่งที่มันยากก็คือว่าเราจะต้อง เอาขาตั้งเนี่ย ไปตั้งในระดับที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ ไปใช้งานนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคือเราอาจจะไปตั้งกับขาตั้งกล้องอะไรก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแนวนอนแบบนี้ผมจะใช้งานลำบากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้งานในแนวตั้งอย่างเงี้ย ผมสามารถที่จะถือถือขาตั้งกล้องไปนะครับผมแล้วก็ยกไปใช้งานเนี่ยง่ายกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดผมจะใช้แนวนอนด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องไปหา อะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาตั้งให้มันให้มันแบบได้ ความสูงเนี่ย ความสูงนะตามที่ต้องการนะครับผมแล้วค่อยใช้งานนะอันนั้นนะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มยากไปแล้วคือถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆเนี่ยเขาอาจจะมีพวกขาตั้งที่มันแบบสามารถที่จะตั้งได้ดีกว่านี้นะครับผมนะอันนี้เนี่ยก็คือ เรามาประยุกต์ใช้แต่คือก็ต้องบอกว่าด้วยราคาของเขานะครับผมได้ฟังก์ชันเนี่ยใช้งานเท่านี้เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนระยะนะครับผมที่เขาแนะนำในการใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าระยะเท่าไหร่นะครับผมตามสเปคที่เขาเขียนนะก็เขาไม่ได้เขียนนะครับผมว่าต้องตั้งระยะห่างจากกำแพงเท่าไหร่นะครับผมถึงจะ ได้ระดับที่ไม่ผิดเพี้ยนนะครับอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะแต่ว่าคือถ้าเรายิ่งตั้งห่างนะครับยิ่งตั้งห่างจากกำแพงนะครับแสงเลเซอร์ก็จะยิ่ง ยาวขึ้นนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าหน้าระยะเนี่ยไม่น่าเกินสักสามเมตรนะครับผมน่าจะกำลังพอใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเกินจากนั้นเนี่ยระยะอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับผมนะก็ใช้งานเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดผมมาใช้งานเนี่ยก็คือผมใช้เส้นแนวตั้งอย่างเงี้ยแล้วผมต้องการที่จะเจาะรูแนวตั้งเนี่ยผมมองว่ามันใช้ได้นะครับส่วนแนวนอนเนี่ยผมก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตลับเมตรเนี่ยช่วยนะครับขอให้แนวตรงเนี่ยมันตรงก่อนนะก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับผมจะบอกว่า ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ